เจอแล้วคลิปจุดเริ่มต้นสาวคนสนิท หนุ่มกะลา บุกเข้าห้องขอถ่ายรูปครั้งแรก เรียกว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อนักร้องชื่อดัง หนุ่มกะลา ได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยา คุณจูนดคู่ชีวิตที่คบหาจนแต่งงานอยู่เคียงข้างกันมานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี หลังตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวง จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียล ต่อมา หนุ่มกะลา ได้ไลฟ์สดชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊กว่า จากข่าวที่เกิดขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษแฟนเพลงต้นสังกัดและครอบครัวขอโทษที่ทำให้ผิดหวังและทำให้ทุกคนเสียความรู้สึก จากสิ่งที่เกิดขึ้นขอน้อมรับความผิดทั้งหมด ไม่มีคำแก้ตัวพร้อมกับประกาศยุติชีวิตคู่ ยี่สิบเจ็ด ปี ล่าสุดผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้มีการโพสต์คลิปสาวคนสนิท หนุ่มกะลา ที่กำลังเป็นประเด็นร้อน เข้าไปขอถ่ายรูปกับนักร้องหนุ่ม ภายหลังลงจากเวทีคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยเจ้าของโพสต์ระบุด้วยว่า คลิปนี้น่าจะปี สองพันสิบเก้า หรือนี่อาจจะเป็นสารตั้งต้นของความรักครั้งนี้ ทั้งนี้หลังจากคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่น ทำเอาคนเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่า แค่เห็นหน้าผากก็รู้แล้วว่าผู้หญิงเป็นใคร พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าคลิปนี้ถ่ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า หรือพ.ศ. สองห้าหกสอง หรือเมื่อสี่ปีที่แล้วหรือนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันแน่ งานนี้บอกเลยว่าต้องยอมใจเหล่านักขุดนักสืบโซเชียลจริงๆ